สวัสดีครับผม กลับมาเจอกับกึ่มอีกแล้วหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ กึ่มจะพาพี่น้องมาดูใยเห็ด ในโรงเรือนเหล็กนะครับที่เราเอาขึ้นคู่กันทลายปาล์มฝั่งหนึ่งแล้วก็กากมันฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใยแก่เต็มที่แล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกสองโรงเรือนก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้เห็ดเริ่มจับเม็ดมาแล้วนะครับผมโอ้ใช้เวลานานมากนะครับรอบนี้ ปกติ เราตัดใยไปแค่สามวันเห็ดก็จะเริ่มจับเม็ดมาแล้วนะครับ เผอิญว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนครับพี่น้อง มันก็เลยมาช้าหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะทำเห็ดฟางนะครับ ที่ถามเข้ามาขนาดโรงเรือนเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ หลายๆคลิปนะครับ ถ้าใครอยากรู้จริงๆนะครับ ให้ทักแชทเข้ามานะครับ ผมจะตอบผมจะตอบได้สะดวกกว่านะครับบางทีในคอมเมนต์ผมยังผมยังไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปเข้าไปตอบนะครับ หรือว่าใครพอมีเวลาว่างนะครับ เข้ามาดูงานที่ฟาร์มด้วยตัวเองเลยจะสะดวกกว่านะครับสบายกว่าพี่น้องถือสมุดปากกามาเลยนะครับ ถือสมุดปากกามาจดเอาเลยนะครับ มันจะเป๊ะกว่านะครับ ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะพาเข้าไปดูในโรงเรือนนะครับแล้วก็จะบอกว่าที่ฟาร์มเราตัดใยยังไงนะครับลักษณะใยเป็นแบบไหนนะครับ ที่เราจะทำการตัดใยนะครับผมไปกันเลยครับผม มาแล้วครับผม ให้พี่น้องดูนะครับลักษณะใยนะครับ ปกตินะครับใยเห็ดเขาจะเป็นฟูๆนะครับ ลักษณะใยเห็ดจะเป็นคือ อ่าเหมือนสำลีเหมือนนุ่นนะครับ จะเป็นฟูๆขาวๆนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับที่ฟาร์มเราจะไม่ตัดใยนะครับ ที่ฟาร์มเราจะปล่อยให้เขาใยแก่เต็มที่ก่อนนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งลักษณะใยเด้อ ลักษณะใยของเขานะครับ จะแนบชิดติดกับวัสดุเพาะของเรานะครับ ก็คือหมายความว่าเขาเลยจุดที่ว่าฟูแล้วนะครับหลังจากที่เขาฟูเต็มที่แล้วเขาก็จะค่อยๆยุบลงนะครับ พอเขาค่อยๆยุบลงแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะพี่น้องนะให้พี่น้องสังเกตดูนะครับ สีเขาจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ ให้พี่น้องสังเกตในโรงเรือนตัวเองนะครับหรือว่ามือใหม่นะครับที่กำลังจะหัดทำนะครับ สังเกตดูเขาเริ่มยุบเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับให้เราดูภาพรวมในโรงเรือนของเรานะครับว่า ใยแก่เต็มที่หรือยังใยเขาจะเป็นสีเหลืองๆนิดๆนะครับสีน้ำตาลด้วยนะครับเป็นสีน้ำตาลประมาณเหลืองดอกพี่น้องผมบอกผิด นั่นก็คือหมายความว่าใยเราแก่เต็มที่แล้วพร้อมที่จะตัดใยแล้วนะครับ ใยเขาจะยุบลงไป แนบชิดกับวัสดุเพาะของเราเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก่อนที่เราจะตัดใยนะครับให้เราดูก่อนว่า วัสดุเพาะของเรา แห้งเกินไปไหมหรือเปียกเกินไปไหมนะครับ เบื้องลักษณะของ อ่าโรงเรือนนี้มันมีสองมีสองฝั่งทั้งกากมันทั้งทลายปาล์มนะครับเบื้องลักษณะของกากมันพร้อม ก็คือแนบชิดติดหมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะตัดใยให้เราดูก่อนนะครับว่า วัสดุเพาะเราแห้งเกินไปไหม ถ้าวัสดุเพาะเราแห้งเกินไปให้เราตัดใยแบบน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะแบบใด เอาแบบสายยางฉีดเอาเลยนะครับ หรือว่าใครจะเอา หัวฝักบัวมาใส่ปลายสายยางก็ได้นะครับ ตัดให้เปียกๆไปเลยนะครับ ตัดให้เปียกๆไปเลย เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับแต่หน้าหนาวตัดเปียกไม่ได้นะพี่น้องความ ความร้อนในโรงเรือนจะน้อยนะครับ มันตัดคนละอย่างเลยพี่น้องเดี๋ยวหอดหน้าหนาวก่อนผมจะเฮ็ดคลิปให้อีก แต่ว่าช่วงนี้เขาตัดใยแบบเปียกๆนะครับ หลังจากที่เราตัดใยเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดระบายอากาศเลยนะครับหลังคานี่ปิดไม่ได้นะพี่น้องนะ บนหลังคานี่ต้องเปิดอากาศตลอดนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาระบายอากาศรดน้ำพื้นเช้าเย็นนะครับหน้าต่างก็ไม่ต้องปิดนะครับ เห็ดเราจะจับเม็ดมามาเร็วนะครับ จับเม็ดมาดี เห็นไหมพี่น้องอยู่ในทลายปาล์มกับอยู่ในกากมัน ใยเห็ดกะ ยุบติดกับวัสดุเพาะเบิดแล้วนะครับ มาแบบนี้กึ่มกะสิจัดการแล้วพี่น้องทำการตัดใยแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบาย